บั้งไฟจรวด <laughs> จรวดยังหางยาวแต่ว่า <laughs> มันคือบ่คือของเพิ่นบั้งไฟหางสามหางแข่งกันว่าผู้ใดสิถืกพันหน้าไปซื้อของบางนี่เพิ่นมั่นใจเพิ่นว่าถ้าบ่ฮอดร้อยดิเสียจังได
ถ้าบ่ผ่านผมสิให้หมู่เจ้าพันหน้าผม
เอาจุดอันนี้ก่อนสั่นมาตัวนี้มันบ่โดนมาไปสร้างโจ้จุดไปเบิ่งไฟอีตื้อก่อนเข้าแล้วเข้าแล้วพี่น้องไฟอีตื้อเข้าแล้ว สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมมาพ้อผมอีกแล้วครับมื้อนี้อยู่กับทีมงานอีสานขั้นที่อำเภอราศีสไลนะครับจะพากันเฮ็ดบั้งไฟจรวดนะครับผมเป็นบั้งไฟตีนกองสามขานะครับผมแล้วก็มีบั้งไฟน้อยบั้งไฟหางหลายอย่างอยู่ครับมื้อนี้มาเบิ่งนำกันว่าเฮ็ดอีหยังเนี่ยอันนี้บั้งไฟหางอันนี้เฮ็ดอีหยังนี่
เฮ็ดเหล็กแท่ง
บ่บั้งไฟอีหยังนี่
เหล็กเอ้ย
ด้ามแท่งด้ามเหล็กแท่ง
โอ้ย โอ้ด้ามเหล็กโอ้นึกว่าเฮ็ดบั้งไฟโอ้อันนี้ผมก็สิเฮ็ดบั้งไฟไอ้ตีนกองอ่ะเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันเลยบัดพี่น้อง อันนี้ที่จะเฮ็ดบั้งไฟจรวดนี่ตำแล้วนะครับผมก็ว่าจะเฮ็ดบั้งไฟอีตื้อให้พี่น้องเบิ่งอีกบั้งหนึงนะครับผมพอดีพี่น้องขอมาหลายคนผมก็จะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับอันนี้
ใช่ เพิ่มอีกจักอันนี้เป็น2-3บั้งบ่ได้บ่
ฮะ
คือไม้สาวหนึ่งมันต้องคุ้มเลย
แม่นบ่
แม่น
ไม่สาวพักเพิ่นได้นี่เอามามันต้องคุ้มแม่นบ่
มันต้องคุ้มอย่างน้อยก็ต้องได้จัก3บั้ง
จักสามบั้งเนาะซั่น
แม่น
เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจักสามบั้งนี่วิธีเฮ็ดก็จะเอา <laughs> นี่เด้อหน้าใสหน้าซ้ำนี่แม่นบ่นี่หน้าซ้ำนี่เฮาก็วัดขึ้นไปซ้ำนี่เนี่ย
แค่นั้น
ตัดเอาซ้ำนี่ไปจะไปเหยียบให้นะ โอ้ยคันสิสองสามบังอันตัดให้เด้อ มันยากของตัดนี่นะ
เอามันเข้าหนังมันแล้วเราก็เอานี่ตีล่ะไอ้รอมันเข้าไปนั่น
เออเอา
นี่
เดี๋ยวมันสิหักเดี๋ยวดิ
หักกะพี่ล่ะ นี่มีสำรองอยู่เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้มันแข็ง
จังหวะ โอ้เอาเลื่อยนะส่วนเอา
สงสัยก็สิได้บั้งเดียวล่ะคือ
บังเดียวล่ะคือพี่น้อง บังเดียวก็ได้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยโอ้ นี่ก็จะได้จังซี่พี่น้องโอ้ <laughs> เทื่อสิได้บังหนึงก็สิตำมือใส่นี่แล้วก็เสาเทียดอัดไว้แล้วก็สิมาจ่อหูกลางนี่เอาไม้ตอกใส่แล้วก็สิจ่อมองจูดนี่เฉียงๆเข้าไปเพื่อที่จะให้มันหมุนขึ้นเสียบหมุนขึ้นจะไปเบิ่งนำกันเลย
You the light, you the night, you the color of my blood. You the fear, you the pain, you the only thing I wanna touch. Never knew that I could mean so much, so much. You the fear, I don't care, 'cause I never been so high. Follow me to the dark, let me take you past your satellites. You can see the world you go to life, to life. So love me like you do, love, love, love me like you do. Love me like you do, love, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do.
ครับตอนนี้ของผมก็ได้เฮ็ดแล้วครับผมบั้งไฟ <laughs> จรวด <laughs> จรวดยังหางยาวแต่ว่า <laughs> มันคือบ่คือของเพิ่นแหมเบิ่งนี่ของไอ้สร้างต้นอีสานคันทีเบิ่งนี่เพิ่นเฮ็ด <laughs> อันน้อยๆ ของเพิ่นจะเป็นบั้งไฟ2บั้งอีกอันนึงจะกางร่มนำแม่นบ่เจ้าจะเฮ็ดกางร่มแม่นบ่ คือสิบ่ได้เฮ็ดอ๋อตอนแรกเพิ่นว่าจะเฮ็ดกางร่มเพิ่นก็ หาร่มบ่ได้โอเคนี่เบิ่งของผมเบิ่งขา <laughs> เฮ็ดใหญ่แฮงแล้วก็จะมีบั้งไฟอีตื้อนี่พี่น้องนี่บั้งไฟอีตื้อพี่น้องขอมาหลายก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งนี่คันได้ขึ้นได้นี่นอนดูดนมท่าเดียวเด้เนี่ยแต่เบิ่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอยู่ทงเลยพี่น้อง
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ
ครับตอนนี้เฮากลับมาฮอดหม่องจุดแล้วครับผมอยู่ทงอยู่ทานะครับผมนี่บรรยากาศดีแฮงนะครับทั้งเบิดก็จะมีบั้งไฟจรวดนี่3บั้งบั้งไฟอีตื้อบั้งหนึงแล้วก็มีบั้งไฟหางเนี่ย3บั้งแม่นบ่ทั้งเบิด
ไฟหางสามบั้ง
3บั้ง
ครับผมคือผมอยากถามว่าอันบั้งไฟนี่เขาเอิ้นบั้งไฟหยัง
บั้งไฟอีตื้อ
อีตื้อ นั่งต่อบ่
ฮะ แนวใด
นั่งต่อบ่
นั่งต่อแนวใด
นั่งต่อจังซี่นะ
สิระเบิดฐานบ่ เอามาเบิ่งระเบิดขวด <laughs> ไม่
ระเบิดขวดแบบว่าเอา
เอาแล้ว
เอาจุดบั้งไฟซะ
โอ้ยหัวแตก โอ้ หามาเบิ่งไฟทอก่อนบัดนี้บักแรกเป็นจังไดอันนี้แข่งกันบ่
ผม
โอ้แข่งกันกับสร้างโจ้
แม่นครับพ่อนผมต่อให้เพิ่นหนาเล่าให้
ต่อตัวใด
25 วิ
ต่อ25 วิถ้าผู้ใดแพ้เฮ็ดหยัง
คันแพ้สิถือ ไอ้เทปแดงนี่พันหน้า
เออพันหน้า
ครับแล้วก็ไปซื้อของ
ซื้อของ
คือกรรมการกลางนี่
เอา ไฟของแม่นกิติพร
แข่งกับไอ้ บิว GPS น้ำนะครับ
<laughs> แข่งกัน3 คนบ่
ครับผม
คันผู้ใดแพ้จักคนนี่พันนี่
โอ้ยหลายทอดแท้ไงตอนนี้
ว่า
ครับผมไอ้ลูกไฟแล้วครับผม
เอา3 2 1ไป โอ้สุดยอดเลย
โอ้ ยอดหลายลีลาเหลือเกิน
โอ้ แนมบ่เห็นเด้อบาดนี้แนมเอาเด้อ
นี่
โอ้หางเสียบนะครับหางเสียบเพิ่นว่า
หัวเสียบหัวเสียบ
โอ้หัวเสียบ
นี่มันจะมาตกใกล้ๆนี่นะ นี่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 เบาๆนะ นี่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 
เอาคนเห็นหลายนะครับคนเห็นหลาย
นี่
โอ้ <laughs> 30 วิ คู่แข่งขึ้นอีกแล้วขยายหูกันอันนี้ต่อ20 วิแข่งกับไอ้ซางโจ้
ครับผมแข่งกับไอ้ แม่นกิติพรน้ำตัวนี้
เอาเดี๋ยวก็ได้หูเราผู้ใดสิถือพัน <laughs> เอานะครับบั้งไฟบั้งนี้ของผู้ใดก็ บิว GPS ฮะ
แม่นครับแม่น
บิว GPS เอาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันบั้งแรกของรอบปีว่าซั่นนี่ลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นจังได แข่งกันมาลุ้นกันบั้งไฟ3หางบั้งไฟหาง3หางแข่งกันว่าผู้ใดสิถือพันหนาไปซื้อของนะครับถือผ้าเทปพันหนาอันนี้สร้างโจ้เพิ่นต่อให้บั้งนี่20 วิเพราะว่าบั้งของเพิ่นยาวกว่านะครับเอาจุดอันนี้ก่อนซั่นมาตัวนี้มันบ่โดนมาไปเช็ค ไปสร้างโจ้จุดไปเบิ่งไฟอีตื้อก่อน เข้าบ่ เข้าแล้วเข้าแล้วพี่น้องไฟอีตื้อเข้าแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห ไปแล้วนะครับไฟอีตื้อโอ้ สุดยอดโอ้ยปิ้งโอ้โห เอาไฟอีตื้อเป็นยังไงพี่น้อง เฮ็ดให้เด้อสุดยอดบ่ มาเบิ่งบั้งต่อไปของบิว GPS ว่าซั่นนี่
บั้งแรกในรอบปีครับ
บั้งแรกในรอบปีเพิ่นว่าสิเป็นจังไดมาลุ้นเบิ่งนำกันพร้อมยัง เอา
เอาเลยไอ้
3 2 1ไป ไป โอ้ แน่นอน
โอ้คือเป็นแน่
ขึ้นแห้งของเพิ่นนะครับ
เจ้านายเอ้ย
อ๋อชัดเจนนะครับ
รวมยอดนะครับ
หัวลงนิดนึงนะครับผม
โอ้
โอ้ถือว่า โอ้
ต้นว่างของแล้ว
บั้งแรก
เก็บมึงเรียบร้อย ได้เท่าไหร่
30 วิ
30
30ก็เป็น50เป็นบ่แข่งกับสร้างโจ เดี๋ยวผมจะ จุด เฮ็ดต่อยแน่ป่ะนี่อันนี้ผมสิจุดอันนี้ของผมก่อนเลย บั้งไฟจรวดของผมว่ามันสิขึ้นบ่นะครับเดี๋ยวให้สร้างโจเฮ็ดต่อให้ก่อนอันนี้จุดบ่สูงนะครับจะให้มันย่อยว่าจะเล่นขึ้นซ่าๆจังสิโอเคบ่ผมว่าสิจุดซ้ำนี่
ต่อ
สูงกว่านี่ โอ้ติเอาลงอีกสิ
เรานี่เป็นต่อ โอเคเป็นต่อให้นะครับ
อยากให้ย่อยแน่จักหน่อยนะเพราะว่ามันสิได้เบิ่งแบบสวยๆงามๆซ้ำนี่
เป็นต่อ
โอเคมาเบิ่งว่าสิเป็นจังไดพี่น้อง อ่ะบาดนี้ไอ้ข่ายยัดอันนั้นเนาะไอ้ข่ายยัดไอ้หญ้าเนาะ โอเค โอเค มาสายต่อมาครับคักเดี๋ยวอย่าเฝ้าจูดเด้ออันนั้น อย่าเฝ้าจี้เด้ <laughs> อ่ะบาดนี้มาเบิ่งขัดขึ้นนิดเมียบแท้อันนี้หางเง โอ้ มาบั้งไฟจรวดของผมพร้อมแล้วพี่น้องบาดนี้รุ่นมาเบิ่งน้ำกันว่าสิเป็นจังไดอย่าเฝ้าจูดเด้ออันนั้นน่ะ <laughs> อ่ะอันนี้น้องคิมเป็นผู้จุดถือเอามือสอดมือสอดไฟจุดเอาจะจูดก่อนบ่โอ้เอาโอเคเพิ่นจูดอันนี้ก่อนกดก่อน จูดกระโพกก่อนนะครับ
ของที่ยังว่าโจ
เสียวได้บ่นี่ เสียวแห้ง ว้าว อ่ะบาดนี้บั้งไฟจรวดพร้อมแล้วนะครับ3 2 1ไป ไปแล้วโอ้ลำดาบตึงๆแล้วพี่น้อง
เอา
เอาไปได้เสยป่ะเอาไปได้เสยป่ะนี่
โอ้
มีข้อเสยเอ้าเฮ้ย
โอ้เห็นชัดเจนนะฮะชัดเจนนะฮะ
อ้าว ชัดเจน ลงมา โอ้ลงซ่าอยู่เด้อนั่น โอ้ เนี่ย หมุนปินลงมาเลยนะครับพี่น้อง
เอานะครับ เอาลงมา เอ็ด
เท่าไหร่ครับ จะจับบ่บุ้ยคนจับ <laughs> บุ้ยคนจับบ่เป็นหยังอยู่นี่วิดีโอมีอยู่ โอเค บังต่อไปบาดนี่ไผสิจุดบาดบังต่อไปบั้งไฟจรวดของสร้างต้นบาดนี่บังนี่สร้างต้นอีสานกันที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ประจำดอกของเพิ่นบางกรขึ้นดีขนาดนั้นเพิ่นก็สิเหลือไอ้บั้งไฟของสร้างโจจุดขึ้นไปเดี๋ยวก็ฮู้ผลว่าผู้ใดสิถือพันหนานะครับเอาผ้าเตพันหนาไปซื้อของเดี๋ยวผมจะต่อสาย ไฟให้นะครับให้สร้างต้นอย่าฟ้าวจี้เด้อทั้งบุญ เรียบร้อยนะครับ พร้อมแล้วนะครับ กระโพกกระเบิดแล้วตัวกระโพก มาลุ้นมาเบิ่งนำกันมานี่ ไฟจรวดนะครับอย่าเฝ้านะครับเดี๋ยวตามให้เอาเดี๋ยวให้สร้างโจนับนะครับ
พร้อมนะครับ 3 2 1 ไป
ไป โอ้โห โอ้โหบ่ทันเลยเว้ย โอ้ โอ้ขึ้นแน่นอนเว้ย สุดยอด โอ้บินสูงแฮงบั้งไฟหางจากไอเลยครับพี่น้องอันเนี้ย โอ้ย สูงแห้งแนมบ่เห็นนะครับบังมือหันหายของสร้างต้นหายนะครับ อันนี้ของผู้ใดสิขึ้นบาทนี่ของสร้างโจ สร้างโจอีสานคันทีนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นแต่งตัวเสียบต่อเสียบหยังนะครับ ให้เพิ่นตกแต่งก่อนนะครับตัวนี้ซ้ำนี่ละมัดหลายๆมันสิสุ บางนี่เพิ่นมั่นใจเพิ่นว่า ถ้าบ่ฮอด100ดิเสียจังได
ถ้าบ่ผ่านผมสิให้หมู่เจ้าพันหน้าผมถ้าบ่ผ่านผมสิให้หมู่เจ้าพันหน้าผม
โอเค ถ้าบ่ฮอด90กับ100นึงสิพันหน้าเพิ่นว่าซั่นนี่
พันหน้าซื้อของเลย
เออพันหน้าไปซื้อของโอเค จัดไปให้เพิ่นแต่งตัวก่อนเดี๋ยวนี้เอา โอเคยัง เขาบอกเจ้าที่สถานเอาไว้เอา <laughs> เอาสิเป็นจังไดลุ้นเบิ่งนำกัน
จับเวลา มาหำ50 55นะ
3 2 1ไป เฮ้ยโอ้ <laughs> ถือพันหนาแล้วพี่น้องมาดิ บางนี่เพิ่นมั่นใจเพิ่นว่า ถ้าบ่ฮอด100ดิเสียจังได
ถ้าบ่ผ่านผมสิให้หมู่เจ้าพันหน้าผม
เหลืออีกบางหนึ่งเหลือบั้งไฟจรวดของ สร้างต้นบั้งไฟจรวดบั้งสุดท้ายของสร้างต้นอีสานคันทีนะครับมาเบิ่งนี่บั้งนี่เหลือบั้งสุดท้าย โอ้บั้งเมื่อหันขึ้นดีหายเลยแม่นบ่โอ้ไปไกลแห้งบั้งไฟหางอยากอาย <laughs>
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะอันนั้นสิมีอันนี้ วิธีเฮ็ด
เดี๋ยวคลิปต่อไปเพิ่นสิสอนอยู่ว่าซั่นเขาไปติดตามในช่อง อีสานคันทีราศีสไลด์ Official เด้อครับพี่น้องบอกกล่าวแม่นางน้อยแม่นางน้อยธรณีนะครับ
ตามของเจ้าของยาก
ขึ้นสูงสูงลง ซาซาไฟทีมงานสร้างต้นอีสานคันที่ขอให้โชคดีโชคหมาน3 2 1ไป โอ้ โอ้ ขึ้นเร็วแห้งพี่น้องเพราะว่ามันเป็นบั้งไฟจรวดโอ้ขึ้นสูงแห้งขนาด ป๊า
โอ้ย
ดบั้งไฟหางจากไอนะครับอันนี้ ปาโท
สงสัยก็สิเป็นคือกันแหละ
แน่นอนของเพิ่นนะครับอันนี้ สุดยอด ขึ้นดีของเพิ่นขึ้นดีแห้งขนาดเลย ขึ้นสูงแห้ง โอ้ตกแล้วนะครับเพราะว่าลงเร็วแน่จักหน่อยเพราะว่า เป็นบั้งไฟจรวด ขึ้นแล้วมันก็ลงเลยนะครับบ่ได้ถ่วงนะครับ สุดยอดครับผม มื้อนี้ม่วนแห้งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมอ๋อยังนี่ว่ายังเหลือทำโทษพันหนานี่ว่า พันหนาเลยพันไปที่ผีเลยพันเลยบ่
ได้ครับได้อยู่
เอาพันผู้ไหนผู้มันชนะพันเลยฮะมีโดดน้ำน้ำบ่เอ้า มีโดด <laughs> โดดน้ำก่อนว่าซั่นเว้ย
โดดน้ำแล้วก็ตอนนี้นั่งรถนะเจ้าบอกว่าโดดน้ำ
นั่น ถ้าผู้ใดไปเนี่ยบาดนี่ถ้าผู้ใดไปเนี่ย อ้าวโดดน้ำก่อนจังพันหนาบาดนี่
มันเป็นหลานแบบไหนวะ
<laughs> ไป ต้องยอมทำโทษ <laughs> มาพี่น้องมาถือทำโทษแล้วนี่ โอ้ทั้งบุญกับถือคือกันมีการแข่งกันมีการท้ากันขึ้น เอานี่ก็ได้นี่บ่ต้องบุญก็ได้เอานี่ก็ได้
ไปนั่งซื่อๆกับพ่อ
<laughs> โอ้ แก้มือเลยนะนี่ เหลือพันหนาบาทเหลือพันหนาไปผู้ชนะพันหนาผู้ชนะพันหนาโอเค ย่อมไปก่อนมันบ่มาดิ
แล้วยัง
มาพันหนาไปพันหนา
เจอวิว GPS ก็เป็น ขนาดบางแรกในรอบปีได้นั่น คนมันโอ้ เขาบอกแล้วว่า เมาอย่าขับเมาอย่าขับ มา อะไรกี่พัน
เอาไปพันนี่เพิ่น
มาอีสานคันทีมาพันก่อน
ว่า เด็กหน่อยพันเลย
เอาหาเทปตัวไหนพัน
หาเทปแดง
หาเทปแดงพันเลยบ่
แดงพันเลย
หมอนี่ก่อนหมอนี่ก่อนอันดับแรก
ทั้งนี้นี่ก็โดนด้วยกัน
อย่าบอกว่าอันนี้หาโรงพยาบาลบ่ได้เลย
เอ้ยของพันหลายเด้อเฮ็ดแนวนี้
โอเค พากลางหน่อยนึง
หาปิดดังหาปิดดังปากกากบาทได้
เอาหันหน้าเบิ่งเด้อ
พันหน่อย
โอ้ย
เอาสร้างโจ้บ่จัดให้สร้างโจ้
เดี๋ยวเช็ดหนาก่อน
จัดเอา
เอาแบบไหนขี่ใส่ แล้วแต่น้องเฮ็ดแหละ
เราจะเยอะเลย
มัน การตามกฎตามกติกาเนาะไอ้เนาะ แล้วแต่มึงอ่ะแล้วแต่มึงอ่ะ
ไปหายใจออกบ่ล่ะ
หายใจออกบ่ล่ะเอาออกอีกแล้วปล่อยออกก่อน
เอาตาสบายเอาตาสบาย
หายใจออกบ่
ไอ้โอ้ล่ะ พัน เออ มันบ่พอเอาเก็บมากัน
<laughs>
มามึงอ่ะ
เอกมันใส่อีกวะ
แน่นอนของเขาเดียว
เฮ้ยดังดัง
ดัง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 เออดังบ่
โอ้
ปัดตาข้างนึงดีอยู่
เดี๋ยวมึงอ่ะเดี๋ยวมึงอ่ะ
ไปโอเคไปร้านค้าเลยเป็นบ่นี่
มันอยู่บนเขียวกันวะ
ครับพี่น้องสำหรับความสนุกสนานมื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมจังใดจังฝากติดตามนำคลิปหน้าว่าจะ
เดี๋ยว
อย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม